วิรูปาเค หิเมเมตังเมตังเอราปเท หิเมจัพยาปุเต หิเมเมตังเมตังการหาโคตมะเก หิจาอปาทะเก หิเมเมตังเมตังทิปาทะเก หิเมจโตปาเท หิเมเมตังเมตังพหุปาเท หิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิพหุปาโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาเกณจิปาปมาคมา อัปมาโนโพธโทอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิเรงสปานิอหิเวชิกาสตปเทโอนานาเพสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปเรตาปเตกมันโตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา นัง